อะไรครับ ภารกิจใหม่มาสองภารกิจ ภารกิจที่ 533 เป็นเลขที่สวยดี เนื่องจากเลขอาคม ผมจะใช้เซตที่ผมพูดเลยนะว่าผมมั่นใจมากๆ เลย เซตเนี้ยแบบมั่นใจ มั่นใจแบบโอ้เลยว่าผมเล่นแล้วผ่านแน่นอน กินไม้แล้วก็ใช้เป็นของ ผมเชื่อมั่นเพราะว่าผมเรียนมา อัพมา แล้วอัพอันนี้มา อัพความเร็วแร่
ใช่แล้ว เรายังมีแอนทินี่ ใครอยากไปทำภารกิจกับเธอ
ผมได้อันนี้มา อันนี้มาหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยพวกนี้มา
เด็กน้อยจะไปทำอะไรได้ ว้าว ไม่อยากรู้ว่าเธอแข็งแรง
คุณผู้ชม ผมว่าผมต้องจู๊กละ ผมจะใช้ซอสหวานแล้วกันนะ ซอสหวานเป็นหลัก ซอสหวานเป็นหลัก ซอสหวานเป็นหลักแล้วกัน เพราะซอสหวานน่าจะทำให้ผมชนะได้อยู่ หยุด เจ้าซอมบี้สเกเลตัน มาดิ ซอมบี้สเกเลตัน ซอมบี้สเกเลตัน ซอมบี้สเกเลตันไม่สนใจเราเลย มานี่ มา สนใจเราหน่อย สนใจเราหน่อย ตามเรามา เฮ้ย ถอย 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 โอ้ ชมผม อันนี้มา เอาจอมเวทมาระเบิด บึ้ม นี่ภารกิจง่าย ไม่ ภารกิจอันนี้นี่หว่า ภารกิจซอมบี้ต้องใช้สกินคนป่า ใช้สกินคนป่านะชม สกินคนป่า ออกไป เจ้าซอมบี้ ปุ้ม ปุ้ม โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เข้ามาข้างหลัง เฮ้ย ยาย มาเร็วมาก ผมมาตั้งรับ มาตั้งรับ เรียบร้อย แพ้ มั่นใจไม่แพ้ แต่ก็แพ้อยู่ดี รู้แล้วผู้ชม ผมใช้แผนนี้ดู แผนได้ผลก็คือชิว ผมต้องใช้แผนของคนป่า ป้อมก็ใช้เป็นป้อมของจอม เป็นป้อมสีแดง แล้วทำดาเมจได้ ผมเน้นดาเมจที่ทะลัก อัพตัวนี้ก่อนคนแรกเลย จอมเวท อัพแค่ดาเมจพอ ดาเมจของจอมเวท อัพด้วยพลังชีวิตด้วยป้อมไป ผมจะเน้นไปที่ดาเมจซะส่วนใหญ่ มานี่ จอมเวทมา ตามด้วยคุณขุดแร่สองคน
ไม่เป็นไร พวกเราเอง ดูสิ เราให้ตกใจได้ผลแหละ
แต่ผมว่ากว่าจะได้นี่ผมใช้เวลานานแน่นอน เพราะผมต้องเจอกับพวก จุจัก โอเค เอาตัวนี้มา เฮ้ย สนใจเราหน่อย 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 สนใจเราหน่อย
Man the fort.
สนใจเราหน่อยสิ ไม่สนใจเราเลย
Defend.
กลับ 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 มาดิ บ้า ระเบิดเข้าไป รุนแรงไหมล่ะ ระเบิด ระเบิดแบบรุนแรง ระเบิดนี้จำไปอีกนาน จำไปอีกนาน ต้องจำ ระเบิดแล้วต้องจำ ระเบิดไม่จำไม่มี ระเบิดแล้วต้องจำ ระเบิดแล้วต้องจำ ระเบิดเนี้ยให้จำ ให้จำ ทำไมไม่จำ เรียกว่าให้จำล่ะ ต้องจำแล้ว จึบ อึด ตุ้ม กลับก่อน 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 อึด ตุ้ม ครับพี่ โอ้โห เร็วมาก เร็วมาก ดาเมจแรงมาก ตุ้ม โอ้ ค่อนข้างแรง ค่อนข้างแรง มาดิ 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 ตุ้ม เฮ้ย อย่า เหือ จอมเวทตาย จอมเวทตายคือชิบหายเลย อาเธอร์จะไหวปะ เออได้อยู่ได้อยู่เออเรียบร้อย ภารกิจ สำเร็จอยู่นิดนึง เฮ้ยชนะแล้ว เอ้า แล้วคือมันเหมือนกับคนเร่งหายหมดเลยอะ เซอร์ซิดอนมันก็อยู่ปิดแบบอะ ชนะที โอ้โหเซ็ตคนป่านี่เองโคตรโกง อาจจะเป็นซอมบี้ก็ได้อีกดอก ผมจะเน้นแผนไปทางด้านธนูแล้วกันนะ แล้วก็บล็อก damage แล้วก็ทำการอัพอีเตอร์ของถุแร่ แล้วก็หมวก ของเซเบตัน อะไร ลอง เอาเซเบตันมาหนึ่งแล้วก็นักธนูหนึ่งนะ การทำการเอาพวกนี้มา น่าจะไหว เอาเซเบตันมา เน้นไปที่ด้านของเซเบตัน แล้วส่วนผมต้อง ฝั่งการ์ตูจะเป็นพวกนี้นะ เซเบตันประมาณ สี่คนนะสี่คน เรียบร้อย เซเปตันแค่นี้แหละเซเปตันสัก กี่คนดี เอาเซเปตันสัก ห้าคนแล้วก็นักที่เหลือก็ตามมาด้วยนักธนู ดีไหม ได้ เอาแปดตัวดีกว่า ได้โหดสุด นี้ผมต้อง อีกใส่อีกหกตัวอีกสองตัว เฮ้ยแต่ skin คนป่าก็ไม่ใช่ว่าดีนะ รู้ skin คนป่าแพ้ แล้วเซิร์ฟผมมี skeleton ตอนนี้อยู่ที่ 8 คนแล้ว เมื่อเขาครบ 8 คนผมก็จะทำการรอนักธนู ผมจะกลาดนักธนูใส่รัวๆถ้าหากนักธนูไม่ไหว ผมจะทำการให้แขนนึงก็คือ ถ้าหากอันนี้ไม่ไหวผมรู้ผมจะแผนอะไร ผมจะเอา skeleton เป็นกระดูกแล้วก็ทำการเอานักธนูเป็น นักธนูแบบนักธนู แบบนักธนูน้ำแข็ง แล้วถ้าเป็นนักธนูน้ำแข็งใช่ไหมผมก็จะทำการ ถ้าไม่ไหวผมจะใช้แผนหนึ่งแผนซอสหวาน นี่ผมก็จะเปลี่ยนเป็นถ้าแผนเนี้ยถ้าแผนแขนผมไม่เยอะอะ ก็ใช้แผน ใช้แผนหนึ่งก็คือแผน ใส่เอานมไปเล่น ผมจะเอาแผนหนึ่งก็คือแผนซอสหวานล้วนซึ่งเป็นซอสหวานตัวนั้นจะเป็นซอสหวานแบบ ซอสหวานเต็มแล้วก็ทำการ ก็จะซอสหวานเต็มแล้วผมก็จะทำการใช้ ผมก็จะทำการแบบ ใช้เป็น skin แบบผลิตด้วยบอกเลยดิบเถื่อนๆ เพราะผมมี นักธนูทั้งหมดสี่ทั้งหมด อะไร หลายคนแล้วผมก็ทำการ โอเค พร้อมแล้ว เอาละ ลุย ชึก นี่เข้ามาเลย ชึก ชึก เฮ้ยแทง ชัก เช็ค ชึก ชัก เช็ค ชก ชัก เรียบร้อยฆ่าเราไม่ได้หนึ่งตัว ผมจะปาหอกไป ใส่ ผมทำการปาหอกปาหอกชึบ ปาไม่ได้อีก ผมจะปาหอกกันดิ ปาหอกใส่ป้อมถอยก่อนถอยก่อน แล้วก็ดันกลับเข้าไป ไปไปไปจะมาตั้งตาดึง โอเคโอเคเซปตันตายเริ่มตายเยอะแล้ว ขึ้นมา ตุ้ม ถอยกลับ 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 แล้วก็บุกเข้าไป ถอย แล้วบุก เฮ้ย ถอย ถอย ก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยกลับ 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 กลับเลย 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 ต้องกลับ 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 จึก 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 ทำการ นี่ก็ออกมา กองทัพนะครับ คนป่าเถื่อนของฉัน เพราะไม่ work คุณผู้ชม เพราะว่ายังไงก็ไม่ work อะ ผมต้องไปฆ่าจอมเวท จึก แหม ไม่เป็นไร ผมมีแผนสำรองอยู่ ผมรู้เลยนะว่าแผนนี้ไม่ work ซึ่งผมรู้เลยนะว่าแผนนี้ไม่ work ซึ่งแผนเนี้ย แม้แต่มันจะมีความ แต่มันง่ายเถอะ ผมอยากจะเอา speedrun ดีกว่า อยากลองแผน อยากใช้แผน speedrun แต่ไม่ใช่อะ เฮ้ย ทำไม skin อันนี้เป็นแบบนี้ ผู้ชม skin ของยักษ์มันผิดเพี้ยนนะผู้ชม เนี่ย ของยักษ์ก็ผิดเพี้ยนไปเรื่อย เออ ไม่ใช่ละ ของยักษ์เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมเปลี่ยนป้อม ป้อมเป็นป้อมทอง ให้เอาเงินเร็วๆ เงินมันช้า ตามด้วยหมวกของเซบาตอนอัพเต็มเลย แล้วอัพอันนี้ไปขั้นหนึ่ง เซบาตอนมาสองตัว ผมจะเอาเซบาตอนหนึ่งตัวมาแกล้งศัตรู ใช่ ผู้ชม ผมเซบาตอนไปแกล้งศัตรูก่อน เอาเซบาตอนมาแกล้งศัตรูแบบ เอาเซบาตอนมาแกล้งศัตรู โอ้โห แค่เริ่มต้นฝั่งศัตรูก็เยอะมากแล้วผู้ชม จึก มาตีคนขุดแร่ไม่ใช่หรอก ตึบ ตึบ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องจุก ผมต้องจุก ผมต้องจุก ไม่งั้นไม่รอด ชึก เมื่อกี้โดนตัวอะไรวะ ประกาศเมื่อกี้ป้าบ้าเลยตัวอะไรวะ ไม่เข้า เรียบร้อย อะไรวะช่วงผมต้อง เอา skeleton มาเยอะๆได้เลือดผมอยากเอา skeleton เลือดเยอะๆไปบุกโจมตีเลย นี่บอกจะใคร ผมจะต้องให้ skeleton 8ตัวแล้วก็ ผมต้องรีบอ่ะ เอา skeleton สัก4ตัวก่อนแล้วกันแล้วทำการรีบ แล้วทำการเอา ตัวนักธนูมาเยอะๆเลย ถ้านักธนูมัน เอา skeleton ไป4ตัวผมว่าตาย ผมว่าตาย ผมว่าตายเพราะว่า skeleton 1ตัวไม่น่าจะไหวกับนักธนู2คนแล้วก็นักดาบอีก4อีก5คนได้หรอกผมไม่ไหวหรอก ผมจะเอานักธนูมาด้วย นักธนูน้ำแข็ง เฮ้ยแต่ตรงนี้มันเข้าอยู่นะ
เอา มา เบ เอาไปเอา ไปไม่ได้คันเนี่ยพ่อใหญ่คัน พ่อใหญ่คัน
ตา
พ่อใหญ่คัน เดี๋ยวให้แม่ใหญ่มารับ มานี่มาลองมาเร็ว
ตาขับมา
มา เดี๋ยวให้แม่ใหญ่มารับเดี๋ยวขยับไปไหนเลย แล้ว
ห้องน้ำอยู่
มานี่เร็วมาคันพ่อใหญ่คัน เอ้ยแล้วเขาจะพาไปพิจิตรเมื่อไหร่ล่ะ ปิดก่อน อุ้ย
เอ้า โดนไฟ
อะไร นี่เหม่งพ่อใหญ่เหม่งจักหน่อย
โพสแค่นี้แหละไปเลย
เอาพ่อใหญ่เหม่งจักหน่อยสิ
บุกเลย
ฮะ
เนี่ย บุกเลยบุกเลยบุกเลย
พ่อใหญ่เหม่งจักหน่อยเร็ว
ไม่ไหวเดี๋ยว ถ้าผมไม่รีบไปเดี๋ยวศัตรูจะมาเยอะ เฮ้ยศัตรูมาแล้วเอ้า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผิดนะเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปเก็บข้าวก่อนนะคะ
ตายแน่ตายแน่ผมตายแน่ ชึก เอาโดนเอาโดน เมื่อกี้โดนตัวอันนู้น ไม่นะไม่นะ
เดี๋ยวให้มานะคะเดี๋ยวพ่อใหญ่
ให้ผมตายเลยนะ
ให้แม่ใหญ่มา
เฮ้ย
เราจะไปที่มานี่
ชึบขึ้นลงบนลาก
มา
ชึกไม่โดน
มานี่เร็วมา มานี่
ทำที่สิบต้นทำที่สิบต้นทำที่สิบต้น
เร็ว มา มาเร็ว มา
เหมือนกัน
เร็วเดี๋ยวพ่อใหญ่จะไปเก็บข้าว
ชึดชึก มา
มาเร็วมา
แบบนี้แล้วก็ทำการขึ้นลง
เดี๋ยวพ่อใหญ่จะไปเก็บข้าวนะคะ
ลงแล้วก็ ชึก ผมทำการบล็อกให้เพื่อนแล้วกัน หยุดจะทำเพื่อนเรา ได้ตี ได้ตี ผมป้องกันแล้ว เขาบอกว่าป้องกันแล้ว เร็วเร็วเร็ว
อะไรนะ
ตีตัวเองเสมอ
ไม่เอา
เอาก่อน เอาก่อน ทำการยิงสวนไปค่อย โอเค เอากลับเข้าไป เอากลับเข้าไป ชึก โอ้ย อย่ายิงเรา ไม่ไหว แย่ ตายไปแล้ว โอ้ย โอ้ยเนาะ เซฟตัน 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 ผมจะนิ่งฆ่าตะเวท ชึก เอ้า ว้าวอีก ตัวอะไรวะน่ะ เรียบร้อย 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 ไม่ไหว ไม่ไหว ไอ้ตะเวท ทำไมมีตะเวท ฆ่าตะเวท ฆ่าตะเวทได้ ไอ้ขึ้นบนลงมา มา มาหก มาหก ต้องรีบ ต้องรีบ สู้ สู้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไปไหน
พี่บิด ให้พี่บิดเล่นก่อน พี่บิดเล่นก่อน
กลับ แล้วทำการเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง เฮ้ย มันมาแล้ว มันมา จะ อื้อ ตาย กินกระดูก กินกระดูก เฮ้ย ไหวแล้ว ผมจะไม่ไหวแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้ว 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 สู้ไม่ไหวแล้ว ถอยกลับ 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 ถอยกลับก่อน ถอยกลับก่อน ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว ชึบ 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 ตัวอะไรอีกเนาะ โน มีเดตาม โอ้ย ทำไม่ได้ ภารกิจสุดแสนสำคัญ ชึก การฆ่าสิ่งมีชีวิต เทก่อน เทก่อน ถูกต้องรีบปฏิเสธ เฮ้ย ได้แล้ว บุก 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 ต้องบุก ต้องบุกแล้ว ต้องบุกแล้ว โอเค แกทำเราไว้มาก บุกเลย บุกเลย คุณผู้ชมบุกเลย อันนี้คนกลับ ผมจะบุก ผมจะบุกตัวเดียว การตีเพื่อเอา พัฒนา หนึ่ง สอง ปึ๊บ มาเลย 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 เปิดว่างแล้ว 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 ประตูเปิดว่างแล้ว เข้าบุกโจมตีอย่างยอด ชึบ เรียบร้อย โห ตัวนี้คือเป็นตัวนำทัพชิ้นใหญ่ เรียบร้อย ที่ยากลำบากนิดนึง แต่ก็ เฮ้ย แต่ผมอยากเห็นที 35 เลยเหรอ เฮ้ย ผู้ชม ผมอยากลองว่ะ ถ้าผมใช้เป็น ผมลองสกินวาพลิกดู รู้สกินวาพลิกจะสามารถจบเกมได้เร็วกว่าอีกอันหนึ่งหรือเปล่า อยากรู้ต้องลอง แล้วผู้ชมครับ ผมลองกองทัพซอสหวานดู เฮ้ย แต่ถ้าบุกตะลุยได้นี่ก็ชิวนะ เพราะว่าซอสหวานนี่ โอ้โห มาแล้วแวมไพริกโซสติลเลอร์ ซอสหวาน โอเค จึ๊บ เข้าไปข้างใน ไปข้างในแล้วก็แทง เรียบร้อย สลายกลายเป็นผง เรียบร้อย อาร์ติกวอลเก็บแร่เร็วๆ อาร์ติกวอลเก็บแร่ โอเค เก็บแร่เร็วๆหน่อย แร่ไปเร็วๆหน่อย ผมต้องการซอสหวานจำนวนหลายคน เพราะว่าผมจะตาย เอาแหละผู้ชม ผมพร้อมแล้ว ไม่กลัว ผมเชื่อใจได้เลยนะว่ากองทัพซอสหวานที่ผมสร้างขึ้นมาสามารถทะลวงกองทัพเกราะไม้ได้ แม้แต่มันจะมีจอมเวทก็เถอะ แต่ผมเชื่อมั่นในกองทัพ บุก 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 กองทัพตัวน้อยๆ ก็สามารถโหดได้ เราเป็นแค่กองทัพตัวน้อยๆ แต่เราสู้ไม่ถึงไม่ถอย กองทัพตัวน้อยๆ แต่เราสู้ไม่ถูกไม่ถอย โอ้โห คุณผู้ชม ไป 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 จึ๊บ โอ้โห เดี๋ยว แล้วมันชื่ออะไร ชื่ออะไรวะ โลกอะ โอ้โห เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย โอ้ คุณผู้ชม ตายเร็ว เดี๋ยวผมหมดเร็วเช่นกัน กลับก่อน กลับก่อน ศัตรูโหดเกิน ศัตรูโหดเกิน สู้ได้ ตอนนี้ผมมีตัวซอสหวานที่ยังไม่ได้สร้างขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชม เพราะว่าซอสหวานมาสร้างช้าใช่ไหม ซอสหวานสร้างช้าจังเลย เร็ว คนถือแร่รีบขุด ก็เลยคุณผู้ชม เงินหลักพัน เจอกับกองทัพซอสหวานที่ละลายไปกับน้ำคือไม่ มาเร็วกองทัพซอสหวานพร้อมบุกตะลุย ลุย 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 โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้ย นี่ขนาดมีตัวพวกนี้รับศึกแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โห ขึ้น โอ้ย ดูสิ่งที่ขึ้นมาดิ โคตรไว เออ รีบฆ่ามัน รีบฆ่ามันไป ทะลวง ทะลวงได้เร็วมาก ก็แรกก็ได้การที่ผม ใช่ 4 นาที โคตรไวคุณผู้ชม แต่ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าบ๊ายบายครับ บาย เย่ โคตรอะ